สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 3 กันยายน 2564 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เรามอง SET Index จะแกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบ 1635-1655 จุดนะคะ ถึงแม้ว่ามีปัจจัยในเชิงบวกจากภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ แต่ว่าเราก็มองว่าตลาดอาจจะเริ่มมีความระมัดระวังในการเทรดมากขึ้นนะคะ ลองไปดูปัจจัยกันค่ะว่าวันนี้เรามีปัจจัยอะไรในเชิงบวกสนับสนุนบ้างนะคะ ก็ มองเรื่องของการฟื้นตัวของตลาดหุ้นสหรัฐยุโรปแล้วก็ภูมิภาคเช้านี้ที่ส่วนใหญ่ดูเป็นบวกเนี่ยก็มองว่าความต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยน่า จะมีแรงหนุนในเชิงบวกต่อตลาดบ้านเราอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย หุ้นกลุ่มพลังงานในตลาดสหรัฐก็ถือว่าดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นตามการฟื้นตัวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ อย่างเวสต์เท็กซัสเนี่ยบวกไป 2% นะคะ อยู่ที่ 69.99 เหรียญนะคะต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากที่ สหรัฐมีการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกออกมานะคะ ก็ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 17 เดือนทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาช่วยกระตุ้นความหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็ความต้องการใช้น้ำมันนะคะ ที่จะเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งได้แรงสนับสนุนจากเรื่องของตัวสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะคะ ที่ประกาศออกมานะคะ ก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เข้ามา ช่วยหนุน ความหวังในเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาได้มาจากตัวกลุ่ม OPEC ด้วยนะคะ ที่ออกมาปรับเพิ่มคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำมันในปีหน้านะคะ ปี 65 สู่ระดับ 4.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ จากเดิมที่เคยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 3.28 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ก็เป็นแรงสนับสนุนเข้ามาในหุ้น กลุ่มพลังงานจากตัวราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอานิสงส์เรื่องของหุ้นพลังงานบ้านเราน่าจะได้รับเข้ามาด้วยนะคะ น่าจะทำให้เซ็ตไปต่อได้ แต่ว่า รวมไปถึงเรื่องของปัจจัยภายในของเราก็น่าจะเป็นเรื่องเดิมๆ ก็คือตัวสถานการณ์โควิดในประเทศที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในส่วนของผู้ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างเร่งตัวได้ค่อนข้างในเรทที่ดีทีเดียวนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าที่เรามองว่าตลาดน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์เพราะว่าเราคิดว่าการดีดตัวขึ้นไปของตลาดที่ยาวนานต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความระมัดระวังในการเทรดหุ้นมากขึ้นนะคะ อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาในระหว่างทางสลับให้เห็นเป็นระยะมากขึ้นนะคะ ตลาดอาจจะเริ่มแกว่ง ออก sideway ชะลอความร้อนแรงนะคะว่าถ้ามองย้อนกลับไปดูเนี่ย SET Index ของเราในช่วงที่ผ่านมา 14 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตขึ้นมาเกือบ 120 จุดแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตลอดช่วง 14 วันทำการที่ผ่านมาเราปิดในแดนบวก 12 วันทำการนะคะมีเพียงแค่ 2 วันทำการที่ปิดในแดนลบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นการย่อตัวในระหว่างทางถือว่าเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นวิ่งมาถึงระดับนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการชะลอความร้อนแรงเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นคืนนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาดูเรื่องของการประกาศตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐนะคะซึ่งเป็นตัวแปรที่ถือว่าสำคัญมากในระดับหนึ่งในแง่ของการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินของเฟดนะคะเพราะว่าเขาก็เฝ้าดูเรื่องของการฟื้นตัวความแข็งแรงของตลาดแรงงานคืนนี้เนี่ยจะประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะซึ่งก็เป็นที่คาดการณ์นะคะว่า อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็อัตราการว่างงานน่าจะลดลงนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญที่น่าติดตามรวมไปถึงข้ามไปในสัปดาห์หน้านะคะที่จะมีการประชุม ECB นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ECB จะเริ่มส่งสัญญาณการทำ QE tapering เหมือนเฟดหรือเปล่านะคะซึ่งจากคาดการณ์ของเราแล้วก็สอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ในต่างประเทศด้วยนะคะคิดว่า ECB อาจจะเริ่มมีการ ประกาศในเรื่องของการทำ QE tapering เนี่ยในช่วงปลายปีก็เป็นจังหวะที่เป็นกำหนดการเดียวกันกับของเฟดเลยทีเดียวนะคะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยน่าจับตาสำหรับการปรับ ท่าทีการปรับนโยบายของธนาคารกลางต่างๆใน ประเทศหลักๆนะคะอย่าง ที่เร่งประกาศตัวไปก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วก็คือตัวเกาหลีใต้นะคะที่ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปนะคะก็เหตุผลมาจากเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจณตอนนี้เนี่ยก็น่าจะหันมาจับตานะคะทั้งอย่างของสหรัฐเขาเน้นเรื่องของการฟื้นตัวภาคแรงงานที่แข็งแรงนะคะก็ต้องไปดูเรื่องของภาคแรงงานส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยกังวลในเรื่องของการเร่งตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องจับตาตัวเลข CPI นะคะของกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปนะคะในส่วนของประเทศในแถบนี้ของเรานะคะเพราะว่าก็มีหลายๆประเทศเริ่มจะแสดงท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบายตรงนี้ก็อาจจะมีการเดรนเงิน QE ที่เข้ามาค่อนข้างมากในช่วงก่อนหน้านี้ออกไปนะคะอาจจะส่งผลกระทบในระยะต่อไปนะคะสำหรับ ภาพรวมของตัวสภาพคล่องในตลาดนะคะที่อาจจะตึงตัวมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นอะไรที่จะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มชะลอความร้อนแรงเพื่อรอดูความคืบหน้าของปัจจัยอื่นๆตามมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามองเซ็ตน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนะคะขึ้นไปได้อาจจะมีแรง take profit ในระหว่างทางออกมาให้เห็นนะคะเรายังเน้นในเรื่องของการเลือกหุ้น และกาดในกลุ่มเปิดเมืองอยู่นะคะเพราะว่าความคาดหวังเรื่องการเปิดเมืองเนี่ยยังคงมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากอยู่ณสถานการณ์ปัจจุบันของเรานะคะในแง่ของ ยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่ลดลงเรื่องของยอดฉีดวัคซีนที่เร่งตัวขึ้นได้ 600,000 700,000 800,000 รายต่อวันนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ในแง่ของหุ้นแนะนำนะคะวันนี้เนี่ยเราเลือก2ตัวสำหรับ Pick of the Day ของเรานะคะก็คือตัว CPW แล้วก็ตัว KCE นะคะตัว CPW เนี่ยเรามองเรื่องของ การเปิดสาขาเนี่ยได้น่าจะหนุนยอดขายของ CPW เนี่ยได้รับ ผลบวกจากเรื่องของมาตรการผ่อนคลายนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ผ่อนคลายออกมาก็จะทำให้ยอดขายหลังจากสาขาของ บริษัทเนี่ยโดนผลกระทบจากเรื่องของการปิดห้างไปมากกว่าครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดนะคะ45 สาขาก็จะกลับมาเปิดให้บริการได้เพราะฉะนั้นยอดขายตรงนี้ที่จะมีแรงกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยน่าจะ ทำให้ภาพโดยรวมของผลการดำเนินงานรายได้เนี่ยน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็น catalyst เข้ามานะคะที่ประกาศมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือการรับโอนกิจการต่อยอดจากการเติบโตของ ต่อยอดการเติบโตนะคะจากการที่ ตัว CPW เนี่ยรับโอนกิจการบางส่วนของตัว iBiz Plus ออกมานะคะซึ่งดีลนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มองในเชิงบวกของตัว CPW นะคะเพราะว่าตัว iBiz Plus เนี่ยก็เป็นธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งตัวโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะภายใต้แบรนด์ของ AIS นะคะไม่ว่าจะเป็น AIS Shop ตัว AIS Televis แล้วก็ AIS Buddy นะคะมีเรื่องของ Samsung แล้วก็ Xiaomi ด้วยเข้ามาด้วยนะคะตรงนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มแบรนด์ให้กับตัว CPW ไม่ต้องพึ่งพิงแค่ Apple อย่างเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายและบริการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นการต่อยอดตัวธุรกิจของตัวบริษัทนะคะแล้วก็ยังเพิ่มอำนาจในการซื้อด้วยนะคะเพราะว่าช่องทางในการขายเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นสั่งสินค้าได้มากขึ้นนะคะตรงนี้ต้นทุนก็จะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นก็เรามองค่อนข้างบวกนะคะกับตัว CPW นะคะราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ย3.96 บาทนะคะที่ปิดไปเนี่ยเรามอง trading range ที่น่าสนใจของ CPW ที่3.80 บาทถึง 4.34 บาท นะคะ ส่วนตัว KCE นะคะ KCE ตรงนี้เนี่ยก็ มองเรื่องของคาดการณ์ตัวผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยงบน่าจะเด่นที่สุดในกลุ่มนะคะก็คาดว่า มาจากตัวยอดขายนะคะที่บวกไป 3-5% Q on Q แล้วก็ยังดีต่อใน 4Q ด้วยนะคะจากการขยายกำลังการผลิต เพิ่มนะคะทั้งลาดกระบังแล้วก็ตัวKCE Tech นะคะแล้วก็ยังได้ผลบวกมาจากการปรับราคาขายขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วในช่วงนี้ระยะสั้นๆเนี่ยมองว่าบาทอ่อนน่าจะช่วยหนุนกำไรให้ดีขึ้นนะคะคือแนวโน้มค่าเงินบาทในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหานะคะแต่ว่าวันสองวันนี้เริ่มเห็นการทรงตัวในการแข็งค่านะคะเริ่มกลับมาอ่อนได้บ้างเล็กน้อยตรงนี้น่าจะช่วยกลับมาหนุนกำไรของ KCE ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มองค่อนข้างจะน่าจะดูดีขึ้นนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการใช้กำลังการผลิตเพิ่มการปรับราคาขายแล้วก็ราคาทองแดงในช่วงนี้ก็ลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างโอเคค่อนข้างชอบสำหรับ KCE นะคะเลือกเป็น top pick ของกลุ่มชิ้นส่วนเลยนะคะตัว KCE เนี่ยราคาปิดเมื่อวานที่ 79.25 นะคะ กรอบเทรดที่เรามองน่าสนใจนะคะ ที่เราแนะนำเข้ามาก็คือ 77 ถึง 84 บาท 50 นะคะ ฝากไว้ 2 ตัวนะคะสำหรับ Pick of the Day วันนี้ของทาง Phillip นะคะ CPW แล้วก็ตัว KCE นะคะ ในส่วน Technical Pick Trading ทางด้านเทคนิค 3 ตัวนะคะ เป็น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ CPF แล้วก็ตัว SMT ค่ะ
ค่ะก็อัปเดตนะคะในส่วนของตัว PTG นะคะก็ ตัว PTG เนี่ยต้องบอกว่าผลกระทบของโควิดเนี่ยก็มีเช่นกันเหมือนบริษัทอื่นๆนะคะก็ ทำให้ตัวการเดินทางเนี่ยก็ลดลงนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็ทำให้ตัวปริมาณการขายน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นรายได้หลักก็มีการหดตัวลงเช่นกันวะนะคะแม้ว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าปริมาณการขายน้ำมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 8% นะคะแต่หากมาดูแบบรายไตรมาสเนี่ยจะเห็นว่าพบว่ามีการลดลงเริ่มลดลงนะคะตั้งแต่ไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ไตรมาส 3 เนี่ยคาดว่าแนวโน้มก็น่าจะลดลงอีกนะคะเนื่องจากว่าไตรมาส 3 เนี่ย มีโควิดด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ประกอบกับไตรมาส 3 เนี่ยเป็นฤดูฝนนะคะปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ยก็จะน้อยกว่าปกติแล้วก็เป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดอยู่แล้วนะคะก็ทำให้ทางผู้บริหารเนี่ยก็มีปรับเป้าลงนะคะปริมาณการขายน้ำมันในปี 64 เนี่ยจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะเพิ่ม 8-12 เนี่ยก็เหลือประมาณ 5-8% นะคะพร้อมก็มีการปรับลดในเรื่องของการเปิดสถานีบริการกลุ่มนอนออยล์แล้วก็เงินงบลงทุนในปี 64 ลงด้วยเช่นกันนะคะทางฝ่ายปรับประมาณการตามผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ปริมาณการขายน้ำมันเนี่ยเหลือ 5,207 ล้านลิตรนะคะเพิ่ม 5% นะคะ แต่มีการปรับสมมติฐานราคาขายเพิ่มจากเดิมนะคะตามราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะนอนออยเนี่ยก็ยังมองว่าเติบโตได้นะคะเนื่องจากการขยายสาขาก่อนหน้าแล้วก็การทำการตลาดเพิ่มขึ้นนะคะขณะที่การรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ยปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยในปีนี้แล้วก็รวมอื่นๆเนี่ยคาดว่าจะอยู่ยังคงไว้ที่277ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่าในส่วนปาล์มคอมเพล็กซ์เองเนี่ยจะมีสินค้าแบบขวด สำหรับการขายให้กับผู้บริโภคเข้ามาในช่วง ตุลาเป็นต้นไปนะคะปรับกำไรสุทธินะคะลงมาเหลือ 1,883 ล้านบาทเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลง 1% นะคะ แผนการนำบริษัทลูกเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ยังเป็นไปตามแผนเดิมนะคะซึ่งมีแผนว่าจะสปินออกมา2บริษัทนะคะก็คือในบริษัท Atlas Energy นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ก็คือก๊าซหุงต้มนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย PTG ถืออยู่ประมาณ 99.99% นะคะและอีกบริษัทคือ PPP Green Complex นะคะซึ่งดำเนินธุรกิจปาล์มน้ำมันปาล์มอยู่นะคะ PTG ถืออยู่ 40% นะคะ สองบริษัทนี้เนี่ยก็ยังคงตามแผนเดิมนะคะที่จะมานำเข้ามาจดทะเบียนในตลาดนะคะปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการ filing กับกลต.นะคะคาดว่าตัว Atlas เนี่ย น่าจะแล้วเสร็จสิ้นในไตรมาส 4 นะคะคือ filing ในไตรมาส 4 นี้แล้วก็จะเข้าตลาดในปี 2565 นะคะส่วน PPP เนี่ยอาจจะเลทไปหน่อยนะคะ filing เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 2Q65 นะคะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปจดทะเบียนเนี่ยก็ประมาณสักปี 65 เช่นกันนะคะ สำหรับแม้ว่าตัว PTG เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากตัวโควิดเหมือนกันอย่างเช่นบริษัทอื่นๆนะคะแต่มองว่าผลกระทบเนี่ยจะเกิดในช่วงสั้นเท่านั้นนะคะ และจากนโยบายต่างๆของภาครัฐเนี่ยที่มีการผ่อนคลายทั้งในเรื่องการเดินทางการเปิดห้างการเดินทางข้ามจังหวัดได้เนี่ยก็น่าจะหนุนให้ตัวปริมาณการ เดินทางเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะณราคาปัจจุบันนะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะแต่ปรับลดราคาพื้นฐานลงเหลือ 22.60 บาทค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็อัปเดตตัว CPN นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือเมื่อวันที่ 30 สิงหาเนี่ยทางด้าน CPN ก็ มีการทำดีลนะคะ เกี่ยวกับในการซื้อหุ้นจากทางเมเจอร์แล้วก็กลุ่มผู้บริหาร SF เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำให้ในส่วนของทาง CPN ก็มีฐานะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของตัวสยามฟิวเจอร์สนะคะที่ 56.26 นะคะของหุ้นที่ชำระจำหน่ายและชำระแล้วนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการทำคำเสนอซื้อในส่วนที่เหลือนะคะ หรือ tender offer นะคะที่ราคา 12 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 10 กันยายนถึง 15 ตุลานะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการที่จะเพิกถอนตัว SF นะคะ ออกจากการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งจริงๆ หากมองในเรื่องของการกรอบเวลาเนี่ยก็จะพบว่าผลดำเนินงานของ SF เนี่ยก็จะถูกสะท้อนอยู่ในงบการเงินรวมของ CPN นะคะก็ตั้งแต่ 4Q64 เป็นต้นไปนะคะ ในส่วนของที่เป็นผลดำเนินงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจปกตินะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากผลดำเนินงานที่ปรากฏอยู่ในหน้างบการเงินรวมของตัว SF นะคะ ที่มีการบันทึกกำไรพิเศษนะคะ ที่เกิดจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าหากเราลองเปรียบเทียบกับตัวของผลดำเนินงาน ปัจจุบันของตัว CPN เนี่ยจะพบว่าผลดำเนินงาน SF เนี่ยมี contribution ให้กับทางด้าน CPN เนี่ยอาจจะถือว่ามีสัดส่วนที่น้อยนะคะ แต่หากมองในแง่ของโอกาสข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทางฝ่ายก็มองเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีของทางด้าน CPN ที่จะได้จากการทำดีลนี้นะคะ ได้แก่ในส่วนของตัวรูปแบบการทำธุรกิจของตัว SF นะคะ ที่มีอยู่ปัจจุบันก็คือ Community Mall นะคะ ซึ่งถือเป็นรูปแบบธุรกิจใหม่ที่ยังไม่มีในพอร์ตของตัวทางด้าน CPN นะคะ ก็ทำให้ ทางด้านบริษัทเองก็สามารถที่จะเรียนรู้มุมมอง แล้วก็ต่อยอดโอกาสใหม่ๆ ในบางทำเลที่ไม่อาจจะเหมาะกับการเปิดศูนย์การค้าขนาดใหญ่นะคะ รวมถึงกับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เน้นกิจกรรมเจาะจงมากขึ้นนะคะ และขณะเดียวกันในส่วนของศูนย์ Community Mall ที่มีอยู่นะคะ ก็จะมีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้นนะคะ เมื่อ CPN เข้ามาบริหาร ซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในการบริหารพื้นที่นะคะ ประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเมกาบางนานะคะ ก็ SF ก็มีสัดส่วนถือหุ้นอยู่ 49% นะคะ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างCPN ค่อนข้างสนใจตัวนี้นะคะ เพราะถือเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่นะคะที่ก็เป็นที่นิยม แล้วก็ผู้เข้าใช้บริการก็เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ในส่วนของตัวทำเลที่ตั้งเองก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะคะ ก็ สำหรับผู้อาศัยละแวกนั้นแล้วก็รวมถึงคนที่เดินทางจากจังหวัดนะคะที่แบบใช้เส้นทางภาคตะวันออกนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพก็ทางด้านตัวเมกาบางนาก็จะ รับคนตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะของตัว SF ก็จะมีในส่วนของ Community Mall แห่งใหม่นะคะที่ตรงกรุงเทพกรีฑานะคะแล้วก็ตัว Mixed Use นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ SF ไม่เคยทำนะคะแต่ก็ บริเวณทองหล่อนะคะเป็น มาเช่55นะคะซึ่งจะมีทั้งในส่วนของ Community Mall แล้วก็เป็นพื้นที่ให้เช่านะคะซึ่งเป็นการร่วมกันนะคะระหว่างทางด้านตัว SF กับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็ส่วนสำคัญสุดท้ายก็คือจะเป็นนะคะที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนาเป็นโครงการซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัว สัดส่วนที่เข้าไปถือหุ้นในตรงเมกาค่ะมันจะมีพื้นที่แลนด์แบงค์ที่เป็นอยู่ระหว่างรอการเปลี่ยนผังเมืองนะคะซึ่งตรงนี้เองถ้าหากเมื่อไหร่เปลี่ยนผังเมืองก็อาจจะมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภาครัฐเองที่ล่าสุดก็มีการผ่อนคลายมาตรการนะคะภาคผลดำเนินงานของตัว CPN เนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะในส่วนของตัวรายได้จากการให้เช่านะคะซึ่งถือเป็นสัดส่วนรายได้หลักนะคะที่อาจจะค่อยๆฟื้นตัวนะคะจากการกลับมาเปิดให้บริการแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงการให้ส่วนลดร้านค้าที่ลดลงนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวสถานการณ์ธุรกิจอื่นๆก็จะดีขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเองในระยะสั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนอาจจะต้องเป็นไปตามสถานการณ์นะคะแต่ระยะยาวเนี่ยการเติบโตยังมีต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโครงการขนาดใหญ่อย่างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่ดินตรงสถานทูตอังกฤษที่ว่าปัจจุบันก็มีการ ประกาศแผนการลงทุนแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอนาคตเองก็คือมีการประกาศโครงการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้นะคะทางฝ่ายก็มีการปรับไปใช้ในส่วนของตัวราคาพื้นฐานปี 65 นะคะที่ 61.50 บาทนะคะโดยมองในส่วนของสมมติฐานแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นนะคะ ขณะที่ปัจจุบันราคาหุ้นก็มีอัพไซด์นะคะมากกว่า 15% ตรงนี้ทางฝ่ายก็ปรับเพิ่มคำแนะนำนะคะจากทยอยซื้อเป็นซื้อค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในกลุ่มของท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องความคืบหน้าของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยหลังจากที่เปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็สมุยพลัสโมเดลรวมถึงตัวแซนด์บ็อกซ์7+7 เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะเดินหน้าต่อขั้นที่ 2 ก็คือจะเปิดเพิ่มอีก 5 พื้นที่นะคะ ก็คือ ตัวในจังหวัดของกทมนะคะชลบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เชียงใหม่นะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ แล้วในระยะต่อมานะคะ ก็คือ จะเพิ่มอีก 21 จังหวัดนะคะ ในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ทั้งนี้ก็จะครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ในช่วงของต้นปีนะคะ ภายในวันที่ 1 ถึง 15 มกราคมของปี 65 นะคะ ก็จะผลักดันให้เกิดการเดินทางเที่ยวระหว่างประเทศนะคะ ก็คือตัว Travel Bubble นะคะ ซึ่งจะเริ่มจากประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่ชายแดนนะคะ ก็คือตัวของกัมพูชากับจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดสระแก้วที่ด่านอรัญญประเทศนะคะ โดยได้สร้าง sentiment เชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็สายการบินนะคะ อย่างเช่นตัวเอราวัณ มินท์ เซ็นเทล สปา AOT BA AAV นะคะ ซึ่งทางฝ่ายมองว่าก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นสูงนะคะ เนื่องจากหนึ่งก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อในปัจจุบันลดลงนะคะ แล้วก็คนในประเทศได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกทมนะคะ ซึ่งคนในพื้นที่กทมนะตอนนี้ได้รับเข็มแรกแล้วกว่า 90% นะคะ แล้วก็เข็มที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 23% บวกกับภาครัฐมีการผ่อนปลนมาตรการต่างๆมากขึ้นนะคะ ก็น่าจะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอยากเดินทางเข้ามานะคะ หนุนการงานค่อยฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ทางนี้ทางฝ่ายแนะนำลงทุนปกตินะคะ โดยเลือกตัวมิ้นท์นะคะ เป็น top pick ของกลุ่มนะคะ แต่ทางนี้เองก็มองว่าธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่น่าจะได้ประโยชน์ด้วยก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจาก สามารถให้บริการตรวจโควิดให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ แล้วก็คนไข้ต่างชาติ fly in นะคะ สามารถกลับเข้ามาใช้โรงพยาบาลได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีเหมือนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ ซึ่ง BDMS ได้ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือให้ต่างชาติไปลงที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ดึงลูกค้าต่างชาติเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็จะเป็นผลบวกต่อโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นตัว BH กับ BDMS นะคะ และทางนี้ก็จะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มเปิดเมืองด้วยเช่นกันค่ะ ทางฝ่ายแนะนำลงทุนปกติค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ ในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็เห็นจังหวะการหย่อนอ่อนค่าลงไปนะคะ ไป test แนวรับแถวระดับประมาณ 1,805 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก่อนที่จะ มี technical rebound ตามมานะคะแล้วก็เช้านี้เนี่ยดีดตัวขึ้นมายืนบริเวณ 1,810 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้นะคะ ก็มองในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะที่ยังเดินหน้าอ่อนค่าลงต่อนะคะเทียบตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกโดย Dollar Index เองเนี่ยเมื่อคืนปิดไปที่ระดับ 92.21 นะคะเป็นการอ่อนค่าลง 0.3% นะคะเทียบจากราคาปิดของวันก่อนหน้าแล้วก็การลงมาใกล้เส้นแนวรับค่าเฉลี่ย 200 วันนะคะตรงนี้ก็ คงต้องลุ้นกันต่อว่าราคาเนี่ยตัว Dollar Index เนี่ยจะสามารถยืนบริเวณดังกล่าวได้หรือเปล่านะคะก่อนที่ จะมี factor สำคัญก็คือเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะคะ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำให้ดีดตัวกลับขึ้นมานะคะขณะที่ตัว bond yield 10 ปีของสหรัฐเองนะคะก็ยังปรับตัวลงต่ออีกเล็กน้อยนะคะ อย่างไรก็ดีเองถ้ามองในส่วนของแรงกดดันที่เข้ามานะคะซึ่งทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีจังหวะที่พักตัวลงมาตรงนี้นะคะแต่ว่ายังไม่หลุดระดับประมาณ 1,800 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของรายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ของสหรัฐนะคะล่าสุดที่ออกมาเรียกได้ว่าอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ 17 เดือนนะคะตรงนี้ก็ อาจจะทำให้เม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยโยกเข้าไป ลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นนะคะบนความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของภาคแรงงานนะคะ ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสเองนะคะที่ปรับขึ้นกว่า 2% ตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยมีการตอบรับในเชิงบวกนะคะแล้วก็มองว่า เม็ดเงินส่วนหนึ่งก็กลับไป ลงทุนในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานด้วยนะคะแล้วก็อาจจะดูมีความน่าสนใจกว่า ในส่วนของตัวราคาทองคำที่ยังแกว่งตัวอยู่ลักษณะไซด์เวย์นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ถ้าไปดูในส่วนของตัวกองทุน ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะล่าสุดเนี่ยมีการปรับลดการถือครองทองคำในมือลงอีก 1.74 ตันนะคะตรงนี้ก็ ทำให้ในส่วนของสถานะการถือครองทองคำล่าสุดเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ 1,000 ตันแล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นวันแรก นับตั้งแต่เดือนเมษาปี 2563 นะคะหรือว่าปีที่แล้วนะคะตรงนี้ก็ คงน่าจับตาดูกันต่อเหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของการปรับลดการถือครองทองคำของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะ ขณะที่คืนนี้เองเนี่ยในเรื่องของตัวเลขแรงงานสหรัฐเองก็คงจะเป็น factor สำคัญที่นักลงทุนต่างจับตาดูกันอยู่นะคะก็จะมีการรายงานเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะคาดการณ์ออกมา ในทิศทางที่ก็เรียกได้ว่าน่าจะยังคงหนุนภาพการฟื้นตัวอยู่นะคะถึงแม้ว่า อาจจะมีหดตัวบ้างจากเดือน กรกฎาคมนะคะหมายถึงว่าตัวเลขเนี่ย น้อยกว่าเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับตัวเลขเดือนสิงหาที่คาดการณ์กันเอาไว้แต่ว่าตัวเลข อัตราการว่างงานนะคะของสหรัฐเองเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวลดลงนะคะมาที่ระดับ 5.2% นะคะจากระดับ 5.4% ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างสดใสนะคะตรงนี้ก็อาจจะยิ่งหนุนในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับการ ที่เฟดจะเริ่มปรับลดวงเงิน QE นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็กำลังมองหาสัญญาณอยู่นะคะในเรื่องของไทม์ไลน์ ที่จะเริ่มในเรื่องของการปรับลดวงเงิน QE ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าในเรื่องของเม็ดเงินที่จะปรับลดลงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดออกมาเปิดเผยในเรื่องของการที่จะเริ่มทำ QE tapering ภายในสิ้นปีนี้นะคะก็ตรงนี้ก็คือกำลังมองหาสัญญาณกันอยู่นะคะขณะที่ ตัวเลข ในส่วนของ ISM นะคะ PMI ในภาคการบริการเนี่ยคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงสำหรับตัวเลขเดือน สิงหาคมนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ มองว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าน้ำหนักน่าจะอยู่ที่ตัวเลขในภาคแรงงานมากกว่านะคะฉะนั้นเนี่ยก็คืนนี้ก็อาจจะต้องตามดูคือถ้าตัวเลขออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำให้ย่อตัวลงต่อได้นะคะแต่ว่าถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาไม่ได้ดีกว่าที่คาดการณ์เท่าไหร่นะคะก็มองว่าราคาทองคำก็ยังน่าจะแกว่งตัว อยู่ในกรอบได้นะคะอาจจะขึ้นไปเทสแถวระดับ 1,820 ได้ครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะก็จะเปิดรูมในการที่จะขึ้นไปต่อ 1,825 1,830 อีกครั้งหนึ่งนะคะขณะที่แนวรับ 1,805 1,802 เนี่ยก็เป็นแนวรับที่เรามองไว้สำหรับวันนี้นะคะก็ ไม่ควรจะหลุดลงไปนะคะ ในส่วนของสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีเรื่องของตัวการประชุมของ ECB นะคะธนาคารกลางยุโรปด้วยนะคะที่เป็นที่จับตาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเริ่มมองกันว่าหลังจากที่ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวพุ่งขึ้นค่อนข้างแรงนะคะสำหรับรายงานล่าสุดเนี่ยขึ้นไปแต่ระดับประมาณ 3% สำหรับตัวเลข CPI ของยูโรโซนนะคะตรงนี้ก็ ทำให้มีความเห็นออกมาในเรื่องของการที่ทาง ECB จะเริ่มคุมเข้มนโยบายทางการเงินหรือเปล่านะคะสำหรับ การประชุมในสัปดาห์หน้าซึ่งก็ถ้าออกมาในทิศทางที่ ส่งสัญญาณเรื่องของการคุมเข้มนโยบายก็จะออกมาในทิศทางโทนเดียวกันนะคะกับทางเฟดแล้วก็ตรงนี้ก็ คิดว่าจะส่งผลต่อ การเคลื่อนไหวของตัวดอลลาร์ด้วยนะคะก็น่าจับตาดูกันต่อสำหรับสัปดาห์หน้าด้วยนะคะแต่ว่าคืนนี้เองเนี่ยก็น้ำหนักคงอยู่ที่ตัวเลขแรงงานสหรัฐเป็นหลักนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็เลยมองว่าระหว่างวันเนี่ยน่าจะแกว่งในกรอบประมาณ 1,805 ถึง 1,817 ก่อนนะคะสำหรับ Spot Gold แล้วก็ GOU 21 เนี่ย น่าจะเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot ได้ต่อนะคะเหนือ spot อยู่ประมาณสัก2เหรียญนะคะตรงนี้ก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุนก็คงเน้นเป็นการ trading ไปก่อนนะคะแล้วก็รอ ความชัดเจนจากตัวเลข ในส่วนของภาคแรงงานในคืนนี้เพื่อกำหนดกลยุทธ์ในส่วนของเทรนเทรดต่อไปนะคะถ้ามีการเบรกกรอบโดยให้แนะนำให้ trading GOU 21นะคะขึ้นแผนลงซื้อในกรอบ 1,807 ถึง 1,819 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ